สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้เจ้ยพากินยำรวมมิตรแซ่บซี้ดค่ะแซ่บเพราะว่าอีหยังแซ่บเพราะว่าบักพริกเขาลักมาจากสวนย่อสอค่ะผักสลัดนี่ก็ลักมาจากสวนย่อสอเช่นกันจ้า <laughs> ยอสอปลูกอะไรก็งามเบิ่งแน่ล่ะพี่น้องงามงามตามด้วยขึ้นฉ่ายจ้าขึ้นฉ่ายเฝ้าตัดเด้อเจ้ยเฝ้าตัดก่อนยอสอสิมาเห็น ตัดแล้วก็แล่นหนี
ยำวุ้นเส้นรวมมิตรจ้าพี่น้องว้ายเส้นนี่เหนียวนุ่มดีตะนาย กุ้ง กุ้งห่าง หมูยอ บักเขือหรือมะเขือเทศ เจ๊หั่นเป็นมุ้งๆแบบนี้ สวย กิ๊บเก๋ ชาบ มื้อนี้บ่มีหมึกกระดอง กินเป็นหมึกกล้วยตัวน้อยๆแทนจ้ะ สักคือกัน อากาศร้อนพี่น้อง อากาศร้อน คือจะกินอีหยังจวดๆยำสิคะรออะไร เครื่องข้าวนี่หลายแห้งเนาะ มีถั่วลิสงคั่ว กุ้งสดกุ้งแห้งมะเขือเทศปลาหมึกในคำเดียวเลยบุย ผู้ใดบ่มักเส้นกระเด็นเครื่อง จ้ะ แซ่บโดนใจ ผักสลัดไม่ขมนะคะไม่ขม แซ่บ ค่ะ หมูยอ มะเขือเทศกุ้งแห้ง หมึก กุ้งลวกวิสานี่ไง เกลือสองตอนไปเลย อร่อยนะคะมะเขือเทศ จ้า <laughs> กุ้งแห้ง กุ้งแห้งเอาอันนี้เน้นกุ้งแห้งนะคะ กุ้งแห้งตัวใหญ่ๆได้มาจากเพจอันกุ้งแห้งบางตะปูนค่ะ แซ่บตัวใหญ่บ่เค็มจวด